สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Maeyingjapan วันนี้มาส่งเสียงยามดึกนิดนึงค่ะ เป้าหมายปี สองพันยี่สิบเอ็ด คืออะไร คุณอยากเป็นคนแบบไหน ระหว่างกาแฟเต็มแก้วหรือกาแฟครึ่งแก้ว ยังไม่ต้องตอบคำถามนี้ก็ได้ค่ะ เราลองมาคุยแล้วก็ปรับ mindset กัน แล้วคุณค่อยไปให้คำตอบตัวเองหลังจากที่ฟังคลิปนี้จบ โอเค มาดูกันเลยค่ะว่าปีนี้ เหลือเพียงอีกเดือนกว่าเท่านั้นเองก็จะปีใหม่แล้ว น้องๆมีเป้าหมายของปีนี้ไปถึงไหนกันแล้วเอ่ย สำเร็จไปกี่ขั้นกันบ้างคะ เคยลองย้อนกลับไปดูรายการเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้เมื่อตอนต้นปี สองพันยี่สิบ กันบ้างหรือยังคะ ลองใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ให้มีค่าทุกวินาที เน้นนะคะ ทุกวินาที จะได้ไม่มานั่งเสียดายวันเวลาที่ผ่านมา แล้วก็มานั่งบ่นว่ารู้งี้น่าจะทำตั้งนานแล้ว สำหรับแม่หญิงเอง เป้าหมายที่ตั้งไว้ในปีนี้ถือว่าสำเร็จในระดับหนึ่ง และก็ยังมีบางอย่างที่จะต้องพยายามปรับปรุงแก้ไขกันต่อไป แต่ขอบอกว่าไม่ท้อแล้วก็ไม่ถอยหลังแน่นอนค่ะ เพราะอายุก็ไม่น้อยแล้ว อย่ามาถามนะว่าอายุเท่าไหร่ อันนี้ขอเก็บเป็นความลับ ยอมรับว่าตอนนี้ปลดล็อกตัวเองเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำตามใจตัวเอง สร้างความสุข แล้วก็รอยยิ้มให้กับตัวเอง พร้อมที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้าง แน่นอนว่าทุกคนที่เข้ามาพบเจอ ช่องของแม่หญิงไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube TikTok หรือ Facebook Fanpage ชื่อเรียนภาษาญี่ปุ่น ออนไลน์ง่ายๆจากญี่ปุ่น ทุกคนจะได้รับการพัฒนาความรู้แนวคิดระดับจิตใจที่สูงขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้น ขอเพียงแค่เปิดใจ แล้วเราก็จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกัน เราจะพัฒนาศักยภาพในตัวเรา ดึงความสามารถของตัวเราเองออกมาให้มากที่สุดแบบไม่กัก มาเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นด้วยกันนะคะ คืออยากจะสอนและบอกต่อประสบการณ์ สิ่งดีๆที่อยากจะแบ่งปัน บอกขอบอกว่าไม่กักแน่นอนค่ะ เราจะมาแบ่งปันความรู้ แล้วก็พัฒนาระดับจิตใจให้สูงขึ้น สร้างพลังบวกไปด้วยกันนะคะ ขอปิดท้าย พอดแคสต์นี้ด้วยคำพูดดีๆ เตือนใจ แล้วก็ปรับ mindset ของเราไปพร้อมๆกันค่ะ ดาเมเดโมโตโมโตะ ถึงไม่สำเร็จก็ไม่เสียหายอะไร ไม่ลองก็ไม่รู้ เราลองมาท้าทายตัวเอง ตั้งเป้าหมายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เริ่มนับหนึ่งใหม่ ยังไม่สายค่ะ แม่หญิงเอง ถึงแม้จะอายุปูนนี้แล้ว เราก็ถือว่า เรายังพร้อมที่จะเรียนรู้ อย่าให้อายุมาเป็นอุปสรรคในการเรียนรู้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ